เวลา 14 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จไปยังโรงเรียนทัศนาวลัยบ้านกาหัวเหนือ อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งโปรดให้ไปตรวจรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้ในถิ่นทุรกันดารในการนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการ อนุกรรมการ และอาสาสมัครพอสวแก่สมาชิกรวมถึงพระราชทานสิ่งของให้แก่นักเรียนและผู้สูงอายุ และส่งเยี่ยมราษฎรจากบ้านกาหัวเหนือ และบ้านใกล้เคียงที่ไปเฝ้ารับเสด็จ และส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว บ้านกาหัวเหนือมีราษฎร 305 ครัวเรือน รวม 1,067 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อเจ็บป่วยจะไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนาหมอบุญ และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีในวันนี้มีประชาชนมารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรม รวม 370 คน และมีผู้ป่วยนำเฝ้าจำนวน 14 คน โดยส่งเยี่ยมและมีพระปฏิสันถานถึงอาการเจ็บป่วย เพื่อหาแนวทางการบำบัดรักษาให้หายเป็นปกติ อาทิ เด็กดักแด้ ส่งรักษาที่ศูนย์โรคผิวหนังเขตร้อน รูปร่างผิดปกติแต่กำเนิดและลิ้นหัวใจรั่ว สมองพิการ แขนขาอ่อนแรง โรคลิ้นหัวใจตีบตันรุนแรง ส่งรักษาโรงพยาบาลศิริราชโรคด่างขาว ส่งรักษาที่สถาบันโรคผิวหนัง โรคมะเร็งตับ ส่งรักษาโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โรคมะเร็งเต้านม ส่งรักษาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ รวมถึงโรคลมชักและสมองพิการ ส่งรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ด้านปศุสัตว์โปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย พร้อมให้คำปรึกษาด้านการดูแลอย่างถูกวิธี มีประชาชนพาสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัข แมว มาขอคำปรึกษาเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 13 เฝ้า โดยมีสมาชิกประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล และอาสาสมัคร 1,626 คน ในการนี้ได้มีพระดำรัสชมเชยสมาชิกพอสวที่ได้ทำงานช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะผู้ยากไร้ ซึ่งจะส่งผลถึงความมั่นคงของประเทศชาติ
พอสวเรานี่ ได้ทำประโยชน์เหลือหลายคือว่าได้ทำประโยชน์แม้แต่ในจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดพอสว อันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เป็นพอสวนั้น ภูมิใจได้เลยว่าพอสวนั้น เป็นองค์กร เป็นหน่วยงาน ที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชน ถึงระดับรากหญ้าจริงๆและ อันนี้ก็จะส่งผล ไปถึงความมั่นคง ของประเทศชาติ